Oh no!
ตำบักฮุ้งพี่น้อง สบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบกับบ่าวน้อย ชาแนล ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง ไปลุยวันนี้พี่น้อง พี่น้องเด้อ พี่น้อง ตำบักฮุ้งกับย่างคอหมูพี่น้อง พี่น้อง มาพี่น้องมา ตำบักฮุ้งย่างคอหมูแซ่บๆ พี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้อง ตำบักฮุ้งพี่น้อง ตำบักฮุ้งกับย่างหมูพี่น้อง แซ่บๆ เห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเมนูพี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้อง ปรับกล้องกัน ก็สิเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาส่งข้อมูลพี่น้อง พี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บๆ พี่น้อง กินไปนำความสุขกันพี่น้อง พี่น้อง กินคำใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง พี่น้อง มาพี่น้องมา ตำบักฮุ้งคือเก่าพี่น้อง ປັບກ້ອງນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. เห็นอยู่พี่น้อง นี่เห็นตำบักฮุ้งแชบๆพี่น้อง ขยับให้พี่น้อง เห็นอยู่บ่ กินกับเพื่อนเนาะพี่น้อง กินแบบง่ายๆพี่น้อง หมุนมุมกล้องพี่น้อง บ่มีคนถ่าย ถ่ายเองพี่น้อง นี่นะพี่น้อง มีตากล้อง คำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง แชบๆพี่น้อง คำใหญ่ๆ ยูทูบคนจนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หยับกล้องให้ก่อนพี่น้อง นี่เห็นบ่ คอหมูพี่น้อง หมูย่าง หมูย่างเฮ็ดตำบักฮุ้งพี่น้อง แชบๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง มันจะแซ่บเนาะ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง หากินบ่พี่น้อง ไส้หมูก็มีพี่น้อง ไส้แหน่ คอหมูแหน่พี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง รวมกัน เอาไส้กับคอพี่น้อง หยับกล้องเลยเนาะพี่น้อง หยับกล้องหามุมก่อนพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บกันนะเนี่ยพี่น้อง แชบๆพี่น้องแซ่บ พี่น้อง คำใหญ่ๆดูพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง หาหม้องตั้งยากเนาะพี่น้อง สิเห็นส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องกินโซ่ กินข้าวปุ้นพี่น้องเบิ่ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมันหยังพี่น้อง ตำบักฮุ้งเนาะพี่น้อง พี่น้องหมู แฮงเผ็ดแฮงกินเนาะพี่น้อง ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนะพี่น้อง สองคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ให้นำ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้ดีพี่น้องเนาะ ตามพี่น้องคลิปต่อไปว่าสิพาพี่พาน้องไปคลิปหยังเนาะพี่น้อง ส่ำนี้นะพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อ